สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์ค่ะ มากันที่วันเสาร์แล้วนะจ๊ะ อัพกันรัวๆเลยวันนี้นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวัน เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เมวันที่ไม่เหมือนของไทยแน่ๆเป็นการดูศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างนะไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้หรือ ไม่หรือตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เป็น general reading นะจ๊ะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะคะ ถ้าใครไม่มีประเด็นความรักที่มันเศร้าโศกเสียใจก็อย่ามาดู เลยข้ามเลยไป ถ้าคุณมีความรักดีๆอยู่ คุณจะไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้ อันนี้มันเป็นความรักซ้อนซ่อนเงื่อน ความรักที่ไม่สมหวังความรักที่หาความชัดเจนไม่ได้ โอเค มาเนอะอ่าสิบ สิบหกถึงสามสิบมิถุนาเมื่อกี้มีบอกสามเบ็ดด้วยลืมไปลืมไปมีสามสิบวันจะสามสิบวันอาจารย์ขี้แก่แล้วขี้หลงขี้ลืมโอเคไหมนะจ๊ะขี้หลงขี้ลืม อ่าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีชาวส่อง สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยเป็นบันเทิง ด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูนะคะโอเคไหมมาไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เก้าถ้วยว้าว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 เก้าถ้วยอัศวินถือเหรียญ อืม หนึ่งถ้วยเอ่อ ไหนโอ้มีแต่ถ้วยมาทั้งหมดเลยเนี่ย อ้ายหกถ้วยมากันเยอะเลยจ้ะถ้วยมาเยอะเลย เอาถ้วยไปใส่อะไรดีจ๊ะ มาเยอะเลย โอเค อ่าคนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรักเขารู้อ่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Knight of Swords เหรอคนที่คุณรักรู้สึกยังไง เขาเป็น Emperor เหรอคะเขาเป็น Emperor ใช่ไหม คนที่ชอบสั่งชอบ control นะคะโอเค The Star เขามีความรักให้คุณอะเขาบอกมีความรักให้คุณหรือเขามีความรักให้ใคร ฮะเขามีให้ใคร บอกอาจารย์ที่เขามีให้ใคร อืม เขานิ่งเฉยใส่คุณเหรอคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ เออแต่มีความรักไปให้ใครเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเขาให้ใครเขาให้คุณหรือเปล่าหรือเขาให้คนอื่น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มแนวโน้ม ดาบมาสวินถือดาบ อืม The Magician คนฉลาดอีกแล้ว คนฉลาดในความสัมพันธ์ Lover รักเป็นทางเลือกเหรอจ๊ะ เป็นรักทางเลือกเหรอจ๊ะ ใครเขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกใครคะ โอเค อ่ะ วางไพ่ให้หมดแล้วนะคะ วางไพ่ให้หมดแล้ว ไพ่ของคุณหนึ่งใบ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณของเขา และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ เก้าถ้วย คุณกลับหันมารักตัวเองแล้วเหรอคะ เก้าถ้วยเป็นไพ่ลักษณะของคนที่กลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสกับตัวเอง กับงานกับเงินของตัวเอง หรือหรือหรือคุณมีความรักที่เป็นรักซ้อน เป็นรักซ้อนหรือความรักนี้มันเป็นความรักของอาจจะเป็นลักษณะของรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ รักที่เป็นเพศเดียวกันได้เช่นกัน หรือคุณกลับมารักตัวเอง คุณมองว่าชีวิตของตัวคุณเอง คุณมีความสุขดีอยู่แล้ว มีความมีงานที่ดี มีเงินที่ดี มีความสุขความสำเร็จที่ดี แต่ว่าเก้าถ้วยยังไม่ถึงสิบค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเองแบบฉันมีเยอะแล้วแหละ ฉันก็ดีแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย จริงเนี้ย คุณอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้ เป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้ลักษณะของรักซ้อนรักแทรก มีใครแทรกมาจากความสัมพันธ์ของคุณ หรือคุณถูกใครแทรกมาหรือคุณก็ไปแทรกเขา <laughs> คุณแทรกเขาหรือเขาแทรกคุณจ๊ะ สาว ใครแทรกใครอ่ะ เออ เอ่อมีความรู้สึกว่ากลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ ประมาณนั้นเลยทีเดียวเชียว โอเค ไพ่ห้าใบของคุณค่ะ ขึ้นในอ่าในถือเหรียญ เดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์วางไพ่ผิด อาจารย์วางไพ่ผิด โอเค วางฝั่งไหนก็ได้ ไพ่มีสองหน้า โอเคค่ะ ในด้าน อดีตที่ผ่านมาวันเสาร์จ๋า ความสัมพันธ์ของคุณไปได้แบบเรื่อยๆ ไปแบบช้าๆ ได้พาเล่มงาม เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าคนที่รอได้นะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ในอนาคต แต่ว่าคนที่รอไม่ได้หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เราจะรู้ เราจะมีความรู้สึกว่า อืม รักครั้งนี้มันจริงไหม เขารักเราจริงๆไหม หรือว่าเขารักเราเผื่อเลือก หรือว่าเขาอยากได้เราไว้เป็นเงามืด หรือว่าเขาแค่คบกับเราแบบเฉยๆ ไม่มีทิศไม่มีทางอะไรประมาณนี้ เหมือนไม่มีทิศทาง มันน่าเบื่อ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันน่าเบื่อ มันไม่รู้จะลงเอยจบลงที่ตรงไหนนะคะ คุณเลยรู้สึกว่า คุณเป็นคนเจ้าชู้บ้างเล็กๆเหมือนกัน หรือคนคนนั้นของคุณเจ้าชู้คะ มีคนเจ้าชู้ไม่รู้จะเลือกใครด้วยแหละ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีช้อยเยอะคุณคิดถึงใครจ๊ะ คิดถึงใครอยู่คิดถึงใครจ๊ะ คนรักเก่า คนรักเก่าที่บ้านเกิดสมัยประถมมัธยม มหาลัย หรือเป็นรักที่ เป็นรักที่บางคนในไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นรักลักษณะของคนที่ คนเก่าย้อนคืนมาก็เป็นได้ คุณอยากจะไปดีกับใคร หรือใครเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณ คนรักเก่าอีกแล้ว ยังคิดถึง ยังอะไรอาวรณ์ยังตัดไม่ตายขายไม่ขาด ยังมีความรู้สึกคิดถึง ถ้าคุณไม่คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณละค่ะ เป็นการคิดถึง เพราะว่ามันมี Devil <laughs> มันมี เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ไพ่ใบนี้ดูยาก เดี๋ยว เดี๋ยว Devil The Death อ๋อ ขอโทษค่ะ The Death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  ค่ะ เพราะมันมี The Death คนที่คุณจบไปแล้วค่ะ คนที่คุณเลิกไปแล้ว คนที่คุณหลังหะ หันหลังให้ คุณเทเขาหรือเขาไม่เทคุณ หรือเขาเทคุณไม่รู้ล่ะ มันเป็นความรักที่จบไปแล้ว แต่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณมีความรู้สึกต้องการ มีความปรารถนา มีความมุ่งมั่นในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ฉับฉวย มาเร็ว มักจะไปเร็วเสมอ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ค่ะ อะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของคุณ คุณต้องระวังให้ดีเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ คือมันไม่มีทิศไม่มีทางน่ะนะ อืม เหมือนมันไม่มีทิศไม่มีทาง ห้าดาบเป็นความเจ็บปวดค่ะ เป็นความเจ็บปวด คุณทะเลาะกับใคร คุณทะเลาะกับใคร หรือทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับคนรอบข้าง ทะเลาะกับ ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับคนรอบข้าง ระวังการทะเลาะค่ะ คุณอาจจะทะเลาะกับเขาและมีอีโก้ค่ะ ห้าดาบมาเตือนว่าการทะเลาะกันไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ มีแต่เขาเจ็บ คุณเจ็บ และก็พัง เพราะฉะนั้นการทะเลาะกันมีคนแพ้ มีคนชนะ แต่มีแต่ความเจ็บ ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดให้ดีๆในการทะเลาะครั้งนี้นะคะ ควรจะ ควรจะคิดดีๆ คุณเป็นเงามืดของใครเขาคะ จะเป็นเงามืดของใครเขา เอาเส้นตัวเองนำทางได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณคิดมักจะถูกเสมอ สังหรณ์ไม่เคยพลาดใช่ไหม สังหรณ์ยกเว้นถูกหวย คือถ้าคิดว่าแบบ คิดว่าเนี่ยต้องมีคนอื่นแน่เลย อย่างเงี้ย คิดว่าเขาจะกลับมาแน่เลย หรือคิดว่าเขานอกใจแน่เลย นั่นแหละค่ะ มันจะจริง มันจะจริง มันจะจริงนะคะ ระวังด้วยมันจะจริง คุณเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก บางทีพอโมโหขึ้นมาก็แบบบอกเลิกเลย ไปแล้วเลิกแล้วจบแล้วพอแล้วความสัมพันธ์แบบนี้ฉันไม่เอาแล้ว ผ่านไปวันหนึ่งสองวันกลับมาคิดได้ อยากกลับไปคืนดีอีกแล้ว อยากกลับไปหาอีกแล้ว แต่บางครั้งคำพูดที่ลั่นไกออกไป มันเจ็บในใจของคนฟัง ไม่สามารถกลับมาได้ ถ้าความรักของคุณดีๆอยู่ หรือว่ากำลังสั่นคลอนระวังด้วยค่ะ อาจารย์ขอโทษนะคะ ขอดื่มน้ำหน่อย ให้คุณระวังระวังระวังในความรักความสัมพันธ์ที่มัน เขาเรียกว่ามันเปราะบางค่ะมันเปราะบางเต็มทนแล้วมันมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ย มันไม่ อ่ามั่นคงอีกต่อไปแล้วมันพร้อมจะแตกพร้อมจะหักได้ตลอดเวลาหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองที่เหนื่อยล้ามามากเจ็บช้ำมาเยอะอดทนมานาน เลยต้องกลับมารักตัวเองกลับมาคิดว่ากลับมาคิดมากขึ้นว่าสิ่งที่คุณให้คุณทำอยู่นี่คุณไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาคุณเลยอยากจะจบกับบางสิ่งที่คุณต้องทน ได้นะคุณจบได้นะถ้าคุณอยากจะจบคุณจบได้นะเสา มันมี Tower ขึ้นมาแบบนี้พร้อมจบได้เลยจ้ะใช้ sense ของคุณนำทางได้เลย อืมประมาณนั้นหรือว่าคุณมีความลับกับใคร ใครมีความลับกับคุณ นะ ไพ่ของเขาห้าใบค่ะไพ่ของเขาห้าใบนะคะ อืม เขาเป็นคนชอบสั่งชอบ control หรือเปล่าคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กหรือเขาเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นน่ะ เป็นลักษณะเป็นพ่อม่ายก็ได้แม่ม่ายก็ได้นะคะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เป็นคนที่ชอบชอบ คนที่มี มีภาวะความเป็นผู้นำ มีลูกน้องมีอำนาจวาสนาคนคนนี้ค่อนข้างจะมีกระตัง มีดูมี ความน่าเกรงขามอยู่ในตัวเขาเลยชอบสั่งชอบสั่งคนอื่นจนเคยแล้วเขาก็อาจจะอยากจะ control ความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวเขาเอง ประมาณเหมือนว่าเขาชอบเขาชอบให้คุณอยู่ใน บางคนเขาอาจจะไม่ใช้คำสั่งก็ได้นะคะเขาใช้คำพูดให้คุณได้คล้อยตามเขาใช้คำพูดให้ทำให้คุณได้ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ เชื่อหรือได้ฟังในสิ่งที่เขา ในสิ่งที่เขาพูดประมาณนั้นอะ โอเคไหม อ่า แนวโน้มความสัม อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะขอโทษที อ่าเขาเขาเองเขาเองเขาคิดเขาคิดว่าในความสัมพันธ์เนี่ย เขามองว่าเขาเดี๋ยวขอดูไพ่ใบนี้ใบหนึ่งอาจารย์ ขอดูไพ่ใบนี้ใบหนึ่ง อ่ะเขาบอกเขารักคุณอ่ะ เขารักคุณค่ะเขารักคุณนะคะเขาเอ่อ Two of Cups เป็นความรักเป็น love love เขาบอกเขารักคุณอ่ะเขาตามสืบตามส่องคุณอยู่นะเขาเฝ้าดูคุณอยู่นะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขาจะทำยังไงเขาเฝ้าดูเขาการเขามองเขาอยากจะตัดคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่พังลงไปเขาเจ็บนะกับความสัมพันธ์นี้เขาเจ็บ The World คือการจบจากวงจรหนึ่งไปเริ่มต้นใหม่จากวงจรหนึ่งนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณเขาวางแผนอะไรขอใบเองดิเขาวางแผนอะไรคะการวางแผน การวางแผนที่จะ ที่จะพูดคุยแต่เขาก็จะไม่ทำหรอก เพราะเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความรู้สึกที่เป็นอยู่ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เขาเหมือนกันนะ แต่เขายังไม่ได้ ให้ความ ให้ความสนใจ เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะว่าเขามาโฟกัสอยู่ที่คุณน่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต รักนี้ยังเป็นรักที่ถูกเลือกอยู่ไหม คุณเลือกเขาหรือเขาเลือกคุณ มีความสัมพันธ์ที่มีคนฉลาด เลยหันกลับมารักตัวเองอาจจะเป็นคุณก็ได้ ความสัมพันธ์ที่อย่าใจร้อนค่ะ ไพ่มาเตือนว่าไม่คุณก็เขาอย่าใจร้อน ให้หันมาพูดคุยกันดีๆ ให้หันมาใช้สติพูดคุยนะคะ มันจะดีกว่านี้ที่คุณเป็นอยู่ ถึงมันยากลำบาก คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎราศี อ่า ราศีไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมค่ะน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ อืม ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณอาจจะรักกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม มันเจ็บ มันมีคนทำอะไรลับหลังกันค่ะ อีกคนนึงซื่อสัตย์แต่อีกคนนึงทำอะไรลับหลังค่ะ มีตัวเลือกเยอะช้อยเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นกลับรักตัวเองน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด กลับมาโฟกัสกับงานกับเงิน หรือพยายามสนใจเรื่องส่วนตัว พยายามมาโฟกัสกับตัวเองมากกว่าคนที่คุณรักน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด เขาคิดยังไงกับคุณคะเสา เขาไม่เลือกค่ะ การตัดสินใจไม่เลือก การนั่งอยู่นิ่งๆคนเดียว ไม่พูดไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้น ถามว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณไหมอยากได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะ อารมณ์ประมาณว่าเลิกก็เจ็บอยู่ก็เจ็บ แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาอยากให้กลับมา เขาอยากให้คุณกลับมาค่ะ นี่ไง คุณกับเขายังวนๆเวียนๆกันอยู่ค่ะ สองเหรียญเป็นการวนๆเวียนๆ หรือเขาใช้เยอะสับรางเก่ง ระวังเจอคนที่สับรางเก่งด้วยนะคะ คนที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาด บอกแล้วว่าฉลาดสับรางเก่ง แล้วเป็นคนดื้อด้วยแหละ เป็นคนดื้อยอมหักไม่ยอมงอ คนคนนี้ โอเค <coughs> คุณคิดยังไงกับเขา คุณบอกว่า คุณบอกว่า คุณก็รักเขาเหมือนกันและคุณก็ยังรักเขาอยู่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณรักคุณมองถึงความถูกต้องมากกว่า คุณไปขอพรที่ไหนมาจ๊ะ ไปขอพรมาหรือเปล่า คุณอยากหลุดพ้นจากคนคนนี้เหมือนกันนะ คุณบอกว่าคุณอยากหลุดพ้นจากคนคนนี้ บางครั้งคุณก็ใจร้อน คุณบอกว่าคุณเจ็บกับมันมามาก เจ็บความอดทนที่มันคงหมดสิ้นแล้ว แต่วางไม่ได้ จบไม่ได้ มันผูกพัน มันอึดอัด มันเจ็บกับความรักที่เป็นรัก เป็น third party เป็น third party รักเราสามคนมันเจ็บค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะมองว่าเขาแทงข้างหลังคุณ เขาไม่ซื่อกับคุณ หรือคุณไม่ซื่อกับเขา ไพ่สลับกันได้นะคะ คุณอาจจะไปจับได้ว่าเขาแอบมีใคร นอกจากคุณแอบคุยกับใคร แอบทำอะไรลับหลังคุณค่ะ ความสัมพันธ์นี้ได้จบลง หรือถ้าใครยังไม่ได้เจอเหตุการณ์เหล่านี้ เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ไพ่อยู่ได้สามเดือนหกเดือนหรือมากกว่านั้นนะจ๊ะ โอเคป่ะ อืม คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่เบรกไปแล้ว คนที่นิ่งใส่กัน จะมีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะ จะมีโอกาสย้อนคืนมาได้ไหม มีโอกาสไหม การไม่เลือกค่ะ ไม่เลือกที่ตัดสินใจ วิ่งตามจนเหนื่อยแล้ว The Emperor ผู้นี้ เขากลับไปโฟกัสกับตัวเขาแล้วค่ะ เขากลับไปโฟกัสกับตัวเขาแล้วเขานิ่งเฉย เขาอาจจะนิ่งใส่คุณแล้วค่ะ เงียบใส่คุณในขณะที่คุณวิ่งตาม เขาก็วิ่ง เขาก็เฉยใส่คุณ เขาคุณจะไปเขาก็จะลัง ความ ความรักครั้งนี้เสาเป็นความรักที่ไม่มีอยู่จริงหรอก อย่าเพ้อฝันเจ็ดถ้วยมาบอกว่า คุณไม่ได้ถูกเลือกค่ะ เขาไม่เลือกคุณค่ะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือก คุณแค่เป็นช้อยค่ะ เป็นช้อยเท่านั้นนะคะ กลับมาแล้วจะดีไหม เห็นกลับไหมอ่ะ อาจารย์มองไม่เห็นการกลับด้วยกลับแล้วจะดีไหมตอนนี้ ก็ไม่ดีหรอกค่ะ กลับมาแล้วไม่ดี กลับมาแล้วก็จะไปอีก เพราะปัญหาที่คุณทะเลาะกันไม่ได้ถูก ไม่ได้รับการแก้ไข คุณอาจจะอยากได้เวลา คุณต้องการเวลา ต้องการความเอาใจใส่ ต้องการความใส่ใจ แต่เขาให้คุณไม่ได้ บางคนมีครอบครัวแล้ว มีลูกสองคน บางคนกลับไปอยู่กับครอบครัว คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึง เจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ มันทรมาน มันไม่สามารถวางความสัมพันธ์นี้ได้เลย มันมีเหตุผลของมันเอง ตัวคุณ คุณรู้ค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณบอกว่า เอ้ย คุณมีคนมาจีบนะ คุณมีคนมาจีบ พร้อมจะมีคนเก่ากลับมาด้วยค่ะ แต่ความรู้สึกของคุณมันได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณแล้ว จะมีคนเข้ามาทักคุณค่ะ เขาจะมาบอกว่าเขารัก เขายังรักคุณอยู่ เขาจะมาบอกคุณจะมีคนใหม่เข้ามา และจะมีคนกลับมา คุณธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาจะมาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ เมถุนด้วย เขาจะทักคุณจนคุณไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เขาฝากบอกคุณห้าใบค่ะ เขาฝากบอกว่าเขาอยากมีคุณไว้ค่ะ เขากักคุณไว้ แต่เขาจะนิ่งเฉยใส่คุณ เขาอยากมีความสุขเหมือนที่เคย เขารอคุณ เขารอคุณให้คุณไปง้อ เขารอคุณให้คุณไปง้อ เขารอคุณให้คุณทัก เขารอคุณให้คุณทักเขาก่อน เขารออยู่นะจ๊ะ แต่ถ้าเขาทำอะไรขึ้นมาคือความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บ เจ็บ เจ็บ เขาบอกว่าคุณใจร้อน หรือเขาเองก็ค่อนข้างใจร้อน เขาเน่งแต่เขา เขา เขารู้สึกนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก คุณฝากบอกเขาห้าใบ คุณบอกว่าฉันทนมานานแล้ว ในเมื่อความสัมพันธ์ที่ต้องเจ็บปวด จะจบก็ต้องจบ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะ มันเจ็บใช่ไหม มันต้องอดทนใช่ไหม มันอยากหลุดพ้นใช่ไหม อยากกลับมาหาความสุขให้กับตัวเองบ้างแล้ว เจ็บมามาก ทนมามาก ทุกครั้งที่ต้องทน จะได้รับ จะได้รับข้อความที่เป็นเหตุผลของเขา ที่เขาพูดให้คุณเชื่อ แล้วคุณดันเชื่อด้วยนี่สิ <laughs> เขาพูดให้คุณเชื่อแล้วคุณดันเชื่อนี่สิ นั่นแหละ กลับมารักตัวเองซะ กลับมารักตัวเองหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านั้นซะค่ะ เครียด นอนไม่หลับ จิตตก วางแผน อยากได้ความชัดเจน ไม่เลือก กลับมารักตัวเอง กับคนที่เขาจบ คนเดวิล โอเค อาจารย์มองเห็นกัน กันไปไปกลับกลับค่ะ คุณตัดเขาไม่ขาดหรอก ต่อให้ตัดไป สองเดือนสามบางคนเลิกกันไปแล้วเป็นเดือน บางคนเลิกกันไปแล้วเป็นปี อาจารย์ยังมองเห็นการกลับมาของใครคนนั้นอยู่ อาจจะเป็นการกลับมาเพื่อง้อขอคนดี หรือเป็นการกลับมาทักมาทาย สบายดีไหม เขาลองมา เขาลองมา เขาเรียกว่าโยนหินถามทาง มาโยนหินถามทางก่อนว่าคุณจะกลับไปไหม ถ้าเขากลับมา คุณจะรับเขากลับมาอีกไหม คุณจะอยากได้เขาไหม เขาไม่โยนหินถามทาง และถ้าคุณอ้าแขนรับเขา ก็จะกลับมาแล้วก็เจอแบบเดิม เจ็บแบบเดิม สภาพเดิมๆ อาการเดิมๆ อ่า เขาก็จะไม่สนใจกับคุณเหมือนเดิมเช่นกัน ไพ่แนะนำว่า มองเขาดีๆ มองเขาดีๆ สาว คนนั้นเขาเป็นคนที่รักคุณจริงๆเหรอ เขาซื่อสัตย์กับคุณจริงๆเหรอ เขารักคุณจริงๆ เขาซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ หรือเปล่า บางสิ่งบางอย่าง การกลับมารักตัวเองคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ความชัดเจนบางทีก็ไม่ต้องถามหามันได้ปะ ไม่ต้องถามหาความชัดเจนหรอกค่ะ เพราะการกระทำของเขา มันบ่งบอกถึงความชัดเจนนั้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องถามว่าจะเลิกกับฉันไหม เธอคิดยังไงกับฉัน การกระทำของเขามันบ่งบอกอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาพูดออกจากปาก กลับมารักตัวเอง กลับมายิวตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะได้หลุดจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้ มันเป็นกี่ครั้งแล้ว รักรักเลิกเลิกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ตัดใจได้หรือยัง ถ้ายังตัดใจไม่ได้ ไพ่บอกว่า the death คือการจบ อาจารย์ยังมองเห็นการจบและการเริ่มต้นใหม่ เขากลับมาคุณก็ดันเอา นั่นแหละ นั่นแหละ คุณเอานะ ไม่ใช่คุณไม่เอา คุณเอาค่ะ เพราะฉะนั้น อืม พอเหอะ แล้วเดินจากไปซะ ชีวิตคุณน่าจะมีความสุขกว่านี้อีกเยอะนะจ๊ะเสาจ๋า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ